สวัสดีครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์เจ้าไม้มงคลกาฝากของดีทนสิทธิ์นะครับ นี่เราก็เพิ่งได้มานะฮะเนี่ยอันนี้คดเพกานะครับถ้าคนที่เคยได้แล้วเคยซื้อแล้วจะรู้ใช่ไหมครับ ออกเหลืองๆเลยเนี่ยสวยด้วยนะครับโอ้ยเล็บดำโทษที นี่ตายพาย นี่ ผูกครับ ผูกตายพาย แต่ถ้าลูกค้าบางท่านยังไม่เคยยังไม่รู้จักนะ ก็อาจจะว่าเออผูกยังไงนะครับ <coughs> ผมสอนไปแล้วหลายครั้ง ตรงนี้อาจไม่ชัดเจนใช่ไหมอ่ะมาดูตรงนี้ชัดเจนกว่า นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมเส้นนี้เขาทับเลย เส้นนี้เขาทับเห็นไหมแบนไปเลย เห็นไหมฮะเนี่ย นะครับดูตามซอกเนี่ยเห็นไหมเขาลอดขึ้นไป รับประกันว่าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเถาวัลย์หลงนะครับเถาวัลย์หลงตายพาย ผูกแน่นมากเนี่ยเห็นตายพายเงี้ยแต่แข็งนะครับเนี่ยบอกได้เลยเนี่ย แข็งนะ อืม ขนาดเท่ามือนะฝ่ามือผมว่า นี่ดูได้เลย สนใจสอบถามทักได้ครับ นานๆจะได้นะเนี่ยผูกแน่นอย่างเงี้ย แล้วชิ้นใหญ่ตายพายอย่างเงี้ย นะครับบอกได้เลย หายากหายากจริงๆยอมรับ และชัดเจนด้วยเนี่ย ขนาดผูกเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะ พันจับหลักด้วยนะครับเถาวัลย์หลง ผูกพันจับหลักนะครับ นี่ นี่ฮะหลักที่เขาจับ หลักที่เขาจับก็เป็นเถาวัลย์หลงเช่นกัน หลงจับหลง นะดูเดี๋ยวโหแน่นตึบ เห็นไหม ดูเห็นเป็นรูนี่แต่ไม่ได้ว่าไอ้นั่นนะครับไม่ผุนะผมบอกไว้ก่อนนะ อืม ได้ยินไหมฮะ อืม กลัวไม่ได้ยินชัดเอาหน่อย อืมเคาะเหมือนทุเรียนไปเลย เห็นไหม เห็นไหมฮะ แน่นนะ แข็งบอกได้เลย สนใจชอบทักได้นะครับเส้นใหญ่เส้นเล็กเรามีหมดนะฮะเรามีหลายแบบ นะในรังนะนะเห็นไหมเส้นใหญ่ก็มีนะครับ เอ่อรังนกเราก็มีนะครับนี่ นี่ขออย่างนี้เลยนะครับเป็นเครือเขาหลงนะตัวผู้ตัวเมียสีแดงสีดำ นะครับ รังอุงบนพื้นดินก็มีประหลัดขิกเถาวัลย์หลงก็มีนะครับ นั่นแกะจากเถาวัลย์หลงนะฮะเนี่ย คือตัวนี้เลยฮะเนี่ยเถาวัลย์หลง นะครับ ก็สนใจสอบถามทักกันได้ตะปูสังขาวานอนนะครับ พระเครื่องและอื่นๆแล้วแต่ว่าเราได้อะไรมานะครับ เดี๋ยวค่อยดูรอให้ได้มาก่อนดีหรือเปล่าไม่รู้จะลงหรือว่าลงโชว์ก่อนดีแหวนกับเอ่อวัวธนูมั้ง ผมว่าเนาะ เดี๋ยวค่อยรอชมนะครับ ไม่รู้เป็นข้างหรือเปล่าหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยเนื้อว่านเนื้อข้าง นะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเป็น ได้มาก็ขายไป หลวงปู่ทวดก็มีเยอะครับผม มีเยอะพระเรามีเยอะของเรานะครับ สนใจสอบถามทักได้นะฮะขายจริงส่งจริงเช็คเครดิตดูได้ หรือเข้ามาดูในกลุ่มในเพจนะครับก้าวไม้มงคลกาฝากของดีทนสิทธิ์ใน YouTube ก็มีครับจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์นะครับ โอเคสนใจทักมานะครับผม คือเพิ่งได้มาเลยนะเนี่ยแล้วก็อันนี้อีกนี่ เพกานะครับเดี๋ยว นี่ชิ้นเล็กนะ นะชิ้นเล็กนะครับเนี่ยเดี๋ยว ชิ้นเล็กแต่โอ้โหสวยอยู่ ดู ดูครับเนี่ย เห็นไหม เพกาหายากและมีราคาสูงยิ่งเม็ดใหญ่ยิ่งแพง นะครับ ครั้งก่อนเคยขายไปแล้วเม็ดหนึ่งนะครับเม็ดใหญ่ อันนี้ไม่ได้ถ่ายมานะครับเนื่องจากฝนตก ไม่ได้ถ่ายภาพตอนที่ได้คดนี่มานะฮะคดเพกา <coughs> เพกาหรือลิ้นฟ้านะครับ โอเคขอถ่ายสั้นๆนะสี่นาทีเข้าไปแล้วเดี๋ยวมีภาพนิ่งอะไรประกอบด้วยนะครับ สนใจสอบถามทักได้ถ้าเห็นใน YouTube นะครับแคปภาพแล้วทักมาก็จะโทรมาก่อนก็ได้นะครับ ผมได้กดเพิ่มเพื่อนนะครับใน ไลน์ เพราะใน ไลน์ ผมไม่เพิ่มเพื่อนเพิ่มมั่วนะใน ไลน์ อ่ะ แต่ถ้าเป็นในแชทก็พิมพ์ทักมาได้เลยครับจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์นะครับ โอเคขอบคุณมากครับ สนใจสอบถามทักได้ครับเถาวัลย์หลงผูกรับประกันแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตายพายด้วย เห็นอย่างนี้เนี่ยเห็นผุๆอย่างนี้นะแต่ลองเคาะดูครับเนี่ย อืม อ่ะโอเคขอบคุณมาก